สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มีแอปหาเงินออนไลน์เข้า True Money Wallet แบบฟรีๆมาแนะนำ เล่นง่าย เล่นสนุก ได้เงินฟรี ไม่ต้องแนะนำเพื่อน ไม่ต้องลงทุน วันก่อนนุชเอาแอปของค่ายหนึ่งมารีวิว บอกว่าเออเขายังจ่ายอยู่นะ ถ้าใครที่เล่นอยู่แล้วก็ใกล้ถึงยอดถอนก็ลองกดถอนดู มันมีคอมเมนต์ของคนนี้เขาบอกว่า เล่นทั้งวันเล่นให้ตายก็ไม่ได้หรอกยี่สิบบาท เออ พี่เข้าใจเราว่าเราอยากได้เงินเยอะ ใครๆก็ได้อยากได้เงินเยอะเท่านั้นแหละ แต่ว่าเราต้องเข้าใจว่า เกมมันก็คือเกม พี่บอกตลอดเลยว่าถ้าอยากได้เอ่อที่ได้เงินง่ายๆ ฟรีๆ ไวๆ แนะนำให้ทำแบบสอบถาม เกม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือการสะสมแบบเล็กๆ น้อยๆ สะสมวันละนิดวันละหน่อย แล้วก็ถอนเงินนะคะ ถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้พี่ว่าเราไม่เหมาะกับการหาเงินออนไลน์หรอก แต่ถ้าเรามันเรายังแบบว่าเอ้ยฉันจะหาเงินออนไลน์จากการเล่นเกมให้ได้ ก็แนะนำเกมนี้ เพราะว่าเกมนี้พี่เล่นโดยที่ไม่ต้องแนะนำเพื่อนเลย เล่นประมาณชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมง ก็ถอนได้ ซึ่งการถอนเงินของแอปถอนเริ่มต้นอยู่ที่สิบบาท อ่ะ เมนูการถอนเงินของเขาจะอยู่ตรงนี้ นี่นะ สิบบาท อันนี้คือน้ำที่ให้ดูเมื่อต้นคลิป การถอนของเขาไม่ยากค่ะ กดจำนวนเงินหรือจำนวนยอดที่เราอยากจะถอนเสร็จแล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ส่วนประวัติประวัติประวัติการถอนจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ สิบบาทสถานะคือจ่ายแล้ว ส่วนแอปนี้หาคะแนนยังไง แอปนี้หาคะแนนได้จากการเล่นเกม อาร์ พี Reward เป็นแอปที่เล่นเกม เออถ้าเราดาวน์โหลดแอปครั้งแรกๆอ่ะ มันจะไม่มีข้อเสนอตรงนี้มา มันจะเป็นแค่ให้เราเล่นเกมแล้วก็ขุดขุดแผ่นป้าย เนี่ยค่ะ ขุดแผ่นป้ายแค่นั้น ส่วนเกม ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ เขาจะมีเกมต่างๆให้เรา อืม เขาจะมีเกมต่างๆให้เราว่าเราอยากจะเล่นเกมแบบไหน เนี่ยค่ะ วิธีการก็ไม่ได้ยาก เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพวกนี้มาเล่น เสร็จแล้วเดี๋ยวพอเราเล่นไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะมีขึ้นคะแนนบอกว่าเราได้รับคะแนนเท่าไหร่ ส่วนเกมที่นุชเล่นก็คือสองเกมนี้ นี่ สองเกมนี้ ไม่แน่ใจนะว่า คะแนนที่ได้มันสำหรับคนที่เพิ่งเล่นครั้งแรกหรือเปล่า หรือใครที่เคยเล่นเกมนี้อยู่ก็ ก็ลองดูนะ เพราะพี่สองเกมนี้พี่ก็เพิ่งเล่นเหมือนกัน ก็เลยไม่รู้ว่าเขาใช้ใช้ใช้เกณฑ์อะไรในการ เอ่อแจกคะแนน แต่ถ้าเรากลัวว่า เกมสองอันเมื่อกี้เคยเล่นไปแล้ว ถ้าจะเล่นในตัวนี้อีกกลัวไม่ได้คะแนนก็ ลองแอปอื่นก็ได้ ลองเล่นเกมอื่นก็ได้เนี่ย อย่างอันนี้ก็ได้นะ น่าจะสนุก เนี่ยค่ะ เขาจะมีบอกเลยนะว่าเล่นหนึ่งนาทีได้กี่คะแนน เล่นสองนาทีสามนาทีได้กี่คะแนน เนี่ยประมาณนี้ ส่วนตัวนะนุ่นมองว่าเกมเนี้ยหรือแอปเนี้ย ได้คะแนนค่อนข้างง่ายได้แบบ ก็ยอดถอนขั้นต่ำมันแค่ สองพันแปดร้อย คะแนนเอง แล้วก็ เราดาวน์โหลดมาครั้งแรกเราก็ได้แล้ว สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คะแนน ก็คือได้จากการขูดแผ่นป้าย แล้วหลังจากนั้นเราก็เล่นเกมอีกนิดหน่อยก็ถอนเงินได้แล้ว ไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็ถอนได้ ส่วนใครอยากจะแนะนำเพื่อนก็มีเหมือนกัน นี่นะคะ เราก็มากดคัดลอกลิงก์ของเราตรงนี้แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อน อย่างที่บอกค่ะว่าเกมนี้ ไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็ถอนได้ ถ้าเราไม่อยาก ถ้ารู้สึกว่าไม่อยากให้ค่าคอมคนแนะนำให้เรา ค้นหาตรงนี้ อาร์ พี Reward Logo App เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้านข้าง เราก็เดา ไปค้นหาที่ Playstore นะ แล้วก็ ดาวน์โหลดมา แล้วก็ลองเล่นดูนะคะ ว่ามันได้อย่างที่พี่บอกไหม อ่ะ ประมาณนี้ละกันสำหรับการมาแนะนำแอปใหม่ที่ ได้เงินฟรี ได้เงินจริง ได้เงินแบบไม่ต้องแนะนำเพื่อน ใครอยากลองเล่นก็ลองเล่นดูได้ ใคร มีอันไหนที่มันได้เงินไวกว่านี้ก็ สามารถเม้นมาพูดคุยกันได้นะคะ